เรื่องเล่าจากหลังไมค์หลังไมค์ Entertainment ก็เสนอ ป่าขังปอบ
ท่ามกลางป่าดงพงไพรมองไปทางไหนก็มีแต่แมกไม้สูงใหญ่ขณะนั้นเองก็ปรากฏร่างชายสี่คนเดินแบกป่าตามกันมาในมือทุกคนกระชับปืนลูกซองยาวเอาไว้มั่นโดยเฉพาะคนที่เดินนำหน้ารูปร่างสันทัดทะมัดทะแมงสะพายด้ามใบโตและใช้ผ้าขาวม้าพันเอวดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นพรานบ้านป่าทั่วๆไปไม่น่าเชื่อเลยนะพรานเด่นขนาดโดนยิงไปถึงสองนัดไอ้ควายป่าเขายาวตัวเนี้ยก็ยังหนีไปได้เสียงชายผิวขาวร่างท้วมที่เดินตามหลังดังขึ้นนี่แหละครับคือความทรหดอดทนของควายโทนถ้ายิงไม่โดนที่สำคัญจริงๆก็ยากที่จะล้มมันได้แต่มันก็น่าจะบาดเจ็บไม่น้อยผมว่ามันคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอกแต่ยิงมันบาดเจ็บแล้วหนีเข้าดงไม้ที่รกทึบแบบเนี้ยมันยิ่งจะบ้าเลือดและดุร้ายยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวกันให้มากนะครับไม่ต้องห่วงหรอกนะเรามากันตั้งสี่คนแถมมีปืนกันครบมือขนาดนี้ผมเชื่อว่าจะต้องเอามันอยู่แน่นอนจริงไหมว่าพวกเราเสี่ยพงนายจ้างเมืองกรุงผู้พิสมัยการเข้าป่าล่าสัตว์หันมาถามชายหนุ่มสองคนที่เดินตามมาซึ่งทั้งสองเป็นเพื่อนรุ่นน้องมีชื่อว่าก้องและชัดจริงครับเสี่ยอุตส่าห์เจอควายป่าเขางามขนาดเนี้ยขืนปล่อยให้หลุดมือไปฟรีๆเสียแรงเปล่าเท่านั้นเองแม่นบอกไอ้ชัดเออนะพรานเด่นแกคงพาเราตามมันทันอยู่แล้วล่ะหนุ่มที่ชื่อชัดพูดยิ้มยิ้มอย่างอารมณ์ดีเอาเถอะครับผมจะพยายามให้เต็มที่แต่ยังไงก็ขอให้ระวังตัวกันมากขึ้นแล้วอย่ายิงอะไรจนกว่าผมจะบอกนะครับตกลงผมจะไม่ลงมือจนกว่าพรานจะสั่ง อาเสี่ยรับปากรับคำหลังจากนั้นพรานบ้านป่าวัยสามสิบต้นๆก็นำคณะนายจ้างตามแกะรอยเลือดควายโทนซึ่งถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บไปเรื่อยๆพรานเด่นซึ่งมีประสบการณ์ชำนาญไพรมากว่าสิบปีเดินบุกป่าฝ่าดงตามหยดเลือดไปอย่างระมัดระวังจนเวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตามมันทันในที่สุดก็เดินทะลุออกมาถึงป่าโปร่งที่มีดงหญ้าสูงสลับกับพุ่มไม้ใบหนากระจายอยู่เป็นหย่อมๆและก็ปรากฏว่ารอยเท้าและหยดเลือดของมันที่เดินออกมาจากป่าทึบประมาณยี่สิบกว่าเมตรกลับสิ้นสุดอยู่แต่เพียงเท่านั้นราวกับว่าร่างของมันได้ล่องหนหายไปกับอากาศธาตุยังไงอย่างนั้นพรานเด่นทำไมรอยเท้าของมันถึงย่ำทับรอยกันแล้วจู่ๆกลับหายไปดื้อๆแบบนี้ล่ะ เสี่ยพงเอ่ยถามขึ้นหลังจากที่พรานเด่นชี้ให้ดูร่องรอยที่แปลกประหลาดของมัน นั่นสิผมก็เพิ่งเคยเจอแบบนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าพรานเด่นเหมือนฉุกคิดถึงอะไรบางอย่างแล้วก็มีท่าทีที่ตื่นตระหนกขึ้นมาทุกคน รีบมาหลบอยู่ข้างหลังผมเร็วๆเข้า คนทั้งสามได้ยินแล้วก็รีบจำเอามายืนอยู่ข้างหลังของเขาแต่ยังไม่ทันจะอ้าปากถามราวป่าที่เพิ่งเดินผ่านมาก็แตกโผงผางกิ่งไม้หักเกลียวกราวพร้อมกับร่างดำทะมึนของสัตว์สี่เท้าพุ่งทะยานออกมาราวกับลมสลาตันนาย หลบเร็วพรานเด่นร้องลั่นแต่ตัวเองกลับยืนจังก้าประทับปืนเล็งเข้าหาอย่างบ้าบินก่อนที่เสียงปืนจะแผดสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา สิ้นเสียงปืนร่างใหญ่ที่ควบตะบึงเข้าใส่ก็สะท้านเฮือกเมื่อกระสุนเบอร์สิบสองเจาะทะลวงเข้ากลางอกแสกหน้าอย่างเหมาะเหม็งได้ยินเสียงมันร้องครางออกมาอย่างเจ็บปวดแต่ด้วยแรงส่งร่างนั้นก็ยังพุ่งทะยานเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนพรานเด่นกับนายจ้างต้องกระโดดหนีตายไปคนละทิศละทางยังดีที่พรานเด่นบอกล่วงหน้าทำให้ทุกคนรอดพ้นจากการถูกชนควายป่าพุ่งผ่านไปได้ไม่กี่วาขาหน้าก็ทรุดฮวบลงอย่างกระทันหันส่งผลให้มันหัวทิ่มลงกับพื้นแล้วร่างก็ตีลังกาไปสามสี่ตลบก่อนจะกระแทกใส่พุ่มไม้เสียงดังสนั่นก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบเงียบไปราวกับอยู่ในป่าช้ากระทั่งทุกคนผุดลุกขึ้นเดินมารวมตัวกันด้วยใจระทึกโอ้ยเกือบไปแล้ว คราวนี้มันจะลุกขึ้นมาได้อีกไหมพรานเด่นหนุ่มชัดครางออกมาหน้าตาตื่นเดี๋ยวให้ผมยิงดูอีกทีนะครับ ว่าแล้วเขาก็ยกปืนขึ้นก่อนจะลั่นไกออกไปหนึ่งนัดมองเห็นร่างที่นอนฟุบอยู่กับพงหญ้าสั่นไหวเล็กน้อยผ่านไปสักพักก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นคนทั้งสี่จึงเดินรายล้อมเข้าไปหาอย่างไม่ประมาท มันจอดสนิทแล้วล่ะว่าแต่พรานเด่นรู้ได้ยังไงว่ามันแอบซุ่มเล่นงานพวกเราอยู่ด้านหลังอาเซียหันมาถามเมื่อรู้ว่ามันไม่มีทางลุกขึ้นมาได้อีกตลอดกาลแต่พอดีผมนึกถึงคำบอกเล่าของพ่อซึ่งเป็นพรานเก่าแกเล่าว่าควายป่าบางตัวมันฉลาดมากหากมันถูกไล่ล่ามันก็จะใช้วิธีเดินถอยหลังเพื่อให้เกิดความสับสนถ้าคนไม่รู้ทันมันก็จะพุ่งเข้าเล่นงานทางด้านหลังแบบไม่ให้ตั้งตัวอย่างที่พวกเราเห็นนั่นแหละครับไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีไหวพริบขนาดนี้นี่ถ้าพรานเด่นไม่ฉุกคิดพวกเราก็คงถูกมันขวิดจนบาดเจ็บล้มตายแน่ๆแล้วทีเนี้ยพรานจะจัดการแล่เนื้อเถือหนังมันตรงนี้เลยไหมก็คงต้องเอาตรงนี้แหละครับเพราะตัวมันใหญ่ขนาดนี้คงยกไปไหนไม่ไหวแน่เดี๋ยวผมจะมองหาที่พักค้างคืนแถวๆนี้เลย พรานเด่นว่าพลางกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณเป็นอันว่าเย็นวันนั้นคณะของพรานเด่นก็กางเต็นท์พักอยู่แถวป่าโปร่งโดยการก่อไฟย่างรมควันเนื้อควายป่าเอาไว้ เพื่อจะได้เก็บไว้นานๆและมีน้ำหนักเบาเวลาแบกหามตอนเดินทางกลับซึ่งใช้เวลาจนค่ำมืดก็ยังย่างเนื้อไม่เสร็จ นายเข้าไปพักผ่อนกับพวกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอยู่เฝ้ายามให้เอง พรานเด่นหันมาบอกหนุ่มก้องที่นั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างกองไฟอย่างผ่อนคลายและเนื้อถ่านไฟแดงๆก็มีนั่งร้านปักเสาสี่ต้นเรียงเนื้อย่างไว้เป็นแผงซึ่งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ไม่เป็นไรหรอกผมยังไม่ง่วงนะว่าแต่ผมได้ยินมาว่าพ่อของพรานเด่นก็เป็นพรานเก่าที่มีฝีมือคนหนึ่งจริงหรือเปล่าครับ สมัยนั้นชาวบ้านก็ยอมรับนับถือแกเป็นพรานใหญ่ที่มีชื่อเสียงไปหลายหมู่บ้านและก็เก่งกาจทางด้านวิชาอาคมด้วยไม่ว่าจะป่าดงพงไพรแถวไหนที่มีผีสางนางไม้ดุร้ายแกก็ผ่านมาได้อย่างสบายๆจริงหรือครับถ้างั้นพรานเด่นก็คงได้วิชามาจากพ่อไม่น้อยละสิเสียดายครับผมไม่มีวาสนาทางด้านนั้นเอาแต่เลยแค่มนต์บทเดียวต้องท่องจำเป็นเดือนจนพ่อแกอ่อนใจ ผมเลยต้องใช้ฝีมือล้วนๆนับตั้งแต่นั้นมาแต่พรานก็เก่งกาจไม่เบาขนาดควายป่าชาร์จเข้าหาก็ยังยืนสงบนิ่งอยู่ได้แล้วก็ยิงเข้ากลางแสกหน้ามันอย่างแม่นยำถ้าเป็นผมนะทำแบบนั้นไม่ได้แน่ ไม่หรอกครับผมก็กลัวเหมือนกันแต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบผมจะไม่ยอมให้นายจ้างได้รับอันตรายใดๆนอกจากจะสุดวิสัยจริงๆเท่านั้นอืมผมเชื่อแล้วล่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปเบาก่อนนะครับ ชายหนุ่มว่าแล้วก็ผุดลุกขึ้นก่อนจะก้าวสวบสาบออกไปท่ามกลางแสงอร่ามของพระจันทร์ข้างขึ้นขณะที่หนุ่มก้องกำลังยืนฉี่อยู่นั่นเองเขาก็เหลือบไปเห็นไม้หลักแห้งที่ปักอยู่ข้างๆจึงหันไปฉี่รถให้อย่างครึ้มอกครึ้มใจเสร็จแล้วก็เดินหันหลังผิวปากกลับไปอย่างอารมณ์ดีโดยไม่รู้ว่าตรงหลักไม้แห้งนั้นได้ปรากฏเงาสีดำเลือนรางรูปร่างเหมือนคนผอมสูงผมยาวสยายขึ้นมาดวงตาทั้งคู่กลมโตสีเขียวเรื่อเรืองอย่างน่าพรั่นพรึงก่อนที่เงาร่างนั้นจะลอยวูบตามหลังเขามาติดๆอ้าวกลับมาแล้วหรือนาย ถ้าง่วงก็เข้าไปนอนได้เลยนะครับพรานเด่นเอ่ยขึ้นเมื่อได้ยินเสียงสวบสาบเข้ามา ทว่าชายหนุ่มกลับไม่พูดไม่จาอะไรเดินอ้อมไปที่แผงเนื้อก่อนจะคว้าเอาเนื้อย่างสุกๆดิบๆซึ่งกำลังย่างไฟร้อนๆขึ้นมากัดกินอย่างมูมามราวกับว่าอดจากปากแห้งมานานนับปี เอานายก้องทำไมถึงได้กินเนื้อสุกๆดิบๆแบบนั้นล่ะครับ พรานเด่นหันมาเห็นเข้าก็ร้องถามออกมาอย่างตกใจแต่ชายหนุ่มกลับทำเหมือนไม่ได้ยินตั้งหน้าตั้งตาคว้าชิ้นเนื้อยัดใส่ปากเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยพร้อมกับส่งเสียงครางในลำคออย่างพึงใจเสียเต็มประดานายก้องนี่นี่นายเป็นอะไรพรานเด่นถึงกับผวาลุกขึ้นเมื่อเห็นชายหนุ่มยังคงก้มหน้าก้มตายัดชิ้นเนื้อเข้าปากอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเนื้อบนแผงหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่นาที <laughs> อร่อยจริงๆไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้ว ไหนยังมีอีกหรือเปล่าชายหนุ่มเค้นเสียงหัวเราะแหบพร่าขึ้นมาแถมดวงตายังส่งประกายสีเขียวเรืองรองเท่านั้นแหละพรานเด่นก็รู้ว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาซะแล้ว นายก้องถูกผีเข้า พรานป่าถึงกับผงะถอยหลังขณะที่ชายหนุ่มหันไปเห็นกองเนื้อที่ยังไม่ได้ย่างไฟแล้วก็ลงนั่งยองๆคว้าเนื้อดิบยัดเข้าปากราวกับอดอยากมาเป็นแรมเดือนแรมปีพรานเด่นเห็นดังนั้นจึงรีบผลุนผันไปปลุกนายจ้างครู่เดียวเสี่ยพงกับหนุ่มชัดก็เดินหน้าตั้งมาดูพรรคพวกซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตากินเนื้อดิบๆยังไม่สนใจใครหน้าไหน เฮ้ย ไอ้ก้องนี่นี่ผีเข้าเองหรือยังไงวะพอได้แล้วเว้ย หนุ่มชัดว่าแล้วก็เดินตรงเข้าไปดึงร่างของเพื่อนขึ้นมาทว่าเพื่อนสะบัดตัวแค่เพียงครั้งเดียวร่างของเขาก็กระเด็นออกไปจนล้มกลิ้งล้มหงาย <laughs> ขอบใจพวกแกที่มาปลดปล่อยข้าให้เป็นอิสระอีกครั้งหลังจากที่ข้าถูกกักขังมาช้านานเพราะฉะนั้นข้าจะยังไม่ทำร้ายพวกแกเข้าใจไหม ร่างนั้นยืนจังก้าดวงตาทั้งคู่ขาวขุ่นแบบไม่มีตาดำและเสียงแหบพร่าที่เปล่งออกมานั้นมันก็ไม่ใช่เสียงของหนุ่มก้องแน่นอนทุกคนเห็นแล้วก็ถึงกับขนลุกเกลียว หมายความว่าแกเป็นผีป่าใช่ไหมเอาเถอะ งั้นก็กินให้พอใจแล้วก็ออกไปจากร่างของคนซะพวกเราไม่อยากยุ่งกับผีสางนางไม้อยู่แล้วพรานเด่นพยายามพูดประนีประนอม <laughs> ข้าคือผีปอบดงเอาเป็นว่าข้าขออาศัยร่างนี้ไปก่อนส่วนคนอื่นอยากจะไปไหนก็ไปก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจเข้าใจหรือยัง ว่าแล้วก็หันหลังเดินออกไปพรานเด่นเห็นท่าไม่ดีจึงรีบถอดเชือกห้อยคอออกมาแล้วปรีเข้าหาพร้อมกับสวมเชือกสีดำลงที่หัวของชายหนุ่มอย่างรวดเร็วเท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงแผดร้องโหยหวนชวนสยองแล้วปรากฏเงาสีดำพุ่งวูบออกจากร่างของหนุ่มก้องก่อนที่ร่างนั้นจะล้มไผลลงกับพื้นไอ้พรานป่าแกบังอาจลอบทำร้ายข้า ดีในเมื่อข้าให้โอกาสแล้วไม่เอางั้นพวกแกก็เตรียมตัวรับมือกับข้าก็แล้วกัน พูดจบเงาผีปอบดงก็พุ่งวูบออกไปก่อนจะกลืนหายไปกับผืนป่ายามรัตติกาลเฮ้ยไอ้ก้องเอ็งเป็นยังไงบ้างวะหนุ่มชัดปราดเข้าไปพยุงเพื่อนให้ลุกขึ้นนั่งด้วยความเป็นห่วง รู้สึกมึนหัวแล้วก็เหมือนกินอะไรเข้าไปเป็นกระบุงน่ะสิโธ่จะไม่ให้แน่นท้องแน่นไส้ได้ยังไงก็เองเล่นรับประทานเนื้อสุกๆดิบๆเข้าไปตั้งหลายกิโลใช่แล้วก็ยังอยากจะอ้วกแทน เออจริงๆเหรอ หนุ่มก้องได้ยินแล้วก็ถึงกับตาเหลือกก่อนที่จะโก่งคออาเจียนขย้อนเอาเศษเนื้อออกมาจนหมดไส้หมดพุงหลังจากรับฟังการกระทำของตนเองจากปากของเพื่อนหนุ่มก้องก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง มันเป็นไปได้ยังไงก็ข้าไม่ได้ไปทำอะไรนี่นาก็แค่ออกไปยืนฉี่แล้วก็ฉี่รดหลักไม้แห้งอันนึงแล้วพอเดินกลับมาจุกๆแล้วก็รู้สึกเหมือนมีเงาดำพุ่งวาบมาประทัดตัวแล้วข้าก็สติดับวูบไปหรือว่าหลักไม้นั่นมันจะเกี่ยวข้องกับนางผีปอบดงด้วยพอนายฉี่รดใส่มันอาจจะทำให้มนต์เสื่อมไป จึงทำให้มันเป็นอิสระขึ้นมาจริงหรือพรานเด่นมันมีเรื่องแปลกประหลาดแบบนี้ด้วยหรือก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับอาเซียในป่าดงพงไพรมันยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ว่าแต่เชือกห้อยคอของพรานเด่นที่สวมใส่คอให้ผมเนี่ยมันก็คงเข้มขังพอดูจนทำให้ผีปอบมันออกจากร่างของผมไปได้หนุ่มก้องว่าพลางหยิบสิ่งที่ห้อยอยู่กับเชือกขึ้นมาดูอย่างสนใจมันเป็นตะกรุดจันเกาะเพชรที่พ่อผมให้ไว้ป้องกันตัวนะครับหรือครับงั้นพรานเด่นก็เก็บเอาไว้กับตัวเถอะขอบคุณมากที่ช่วยผมว่าแล้วชายหนุ่มก็ถอดเชือกเส้นนั้นให้พรานป่าแล้วผีปอบนั่นมันจะกลับมาเล่นงานพวกเราอีกหรือเปล่าเสี่ยพงเอ่ยถามขึ้นมาด้วยสีหน้ามีกังวล ลองมันขู่อาฆาตไว้แบบนี้แล้ว มันคงไม่ยอมเลิกลาง่ายๆแน่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะคอยเฝ้ายามให้นายทุกคนเข้าไปพักผ่อนกันได้เลย เอ้ยยามหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้จะปล่อยให้พรานเด่นอดหลับอดนอนคนเดียวได้ยังไงเอาเป็นว่าเราผลัดเปลี่ยนเวรยามกันครั้งละสองคนดีกว่าแต่พงกล่าวออกมาอย่างมีเหตุผลซึ่งทุกคนก็เห็นดีด้วยหลังจากนั้นพรานเด่นกับเสี่ยพงก็นั่งเฝ้ายามเป็นผลัดแรกเวลาผ่านไปสี่ห้าชั่วโมงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจึงให้สองหนุ่มมาทำหน้าที่แทนโดยพรานเด่นสั่งไว้ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ให้เรียกเขาได้ทันทีสองหนุ่มนั่งสูบบุหรี่คุยกันไปเรื่อยๆบางครั้งก็แหย่ท่อนฟืนเติมเชื้อไฟเพื่อเพิ่มแสงสว่างกระทั่งเวลาผ่านไปสองสามชั่วโมงหนุ่มก้องก็ขอตัวออกไปเบา เอ้ย แล้วจะให้ถูกผีเข้าอีกล่ะข้าไม่มีของขลังช่วยเหมือนพรานเด่นนะเว้ย เออนะข้าจะยืนฉี่แถวๆนี้แหละหนุ่มก้องบ้าแล้วเดินไปที่พุ่มไม้ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตรซึ่งแสงสว่างจากกองไฟส่องถึงพอดีแต่รอนานอยู่หลายนาทีก็ยังไม่เห็นเพื่อนเดินกลับมาทำให้หนุ่มชัดต้องผุดลุกขึ้นสอดสายสายตาหาแต่ปรากฏว่าไม่เห็นเงาเพื่อนอยู่แถวนั้นเลยอ้าวไอ้ก้องเอ็งอย่าล้อเล่นนะเว้ยข้ายิ่งใจคอไม่ดีอยู่นะชายหนุ่มร้องเรียกพลางหันซ้ายหันขวาอย่างหวาดระแวงจนกระทั่งเหลือบไปมองต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกลออกไปสิบกว่าเมตรเขาก็เห็นร่างร่างหนึ่งกำลังไต่ต้นไม้ขึ้นไปช้าๆไอ้ก้องนั่นเอ็งเล่นพิเรนอะไรอีกล่ะปีนขึ้นไปทำพระแสงอะไรวะรีบลงมาเลยหนุ่มชัดร้องผวาพร้อมกับคว้าไฟฉายกราดส่องออกไปดู <laughs> ร่างนั้นหันมาหัวเราะเสียงเย็นเยียบดวงตาขาวขุ่นทั้งสองข้างกระทบกับแสงไฟอย่างน่าสะพรึงกลัวชายหนุ่มเห็นแล้วไฟฉายแทบจะหลุดออกจากมือพอนึกอะไรขึ้นได้เขาก็รีบถลาไปเรียกพรานเด่นกับอาเซียทำให้ทั้งสองต้องแตกตื่นมาดูซึ่งขณะนั้นร่างของหนุ่มก้องกำลังหันหัวลงมาพร้อมกับไต่ถอยหลังขึ้นไปอย่างง่ายดายราวกับตุ๊กแกเล่นเอาทุกคนใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน <laughs> คราวนี้ดูแต่ว่าแกจะทำอะไรข้าได้พรานป่าข้าจะเอาไอ้หนุ่มรูปหล่อคนนี้ไปอยู่ด้วยซะเลย <laughs> เสียงนางผีปอบดงหัวเราะดังสะท้านขวัญเมื่อไต่ขึ้นไปถึงกลางต้นไม้ระยะความสูงนับสิบเมตรอย่าทำอย่างนั้นนางผีปอบพวกเราไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรกันมาก่อนทำไมจะต้องมาล้างผลาญกันด้วย <laughs> งั้นบอกข้ามาตามตรงแกเป็นอะไรกับพรานด่อนทำไมรูปร่างหน้าตาถึงได้ละไม้คล้ายคลึงกันนักเจ้ารู้จักพรานด่อนด้วยหรือ ใช่เขาเป็นพ่อของข้าเอง <laughs> เยี่ยมมากสวรรค์มีตาทำให้ข้าได้มาพบกับทายาทของมัน งั้นบอกมาตอนนี้พ่อของแกอยู่ที่ไหนเรื่องนั้นข้ายังบอกไม่ได้จนกว่าเจ้าจะเล่าความจริงให้ข้าฟังก่อนว่าเจ้ารู้จักกับพ่อข้าได้ยังไง <laughs> รู้จักสิ เมื่อหลายปีก่อนมันเข้าป่ามาล่าสัตว์กับเพื่อนแล้วทำร้ายบริวารของข้าจนบาดเจ็บล้มตายข้าตามมาแก้แค้นจนเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ในที่สุดข้าก็พ่ายแพ้มันจึงใช้หลักมนต์กักขังข้าไว้จนกระทั่งไอ้หนุ่มเนี่ยมัทธิราชหลักไม้จึงทำให้อาคมเสื่อมคลายข้าจึงได้เป็นอิสระอีกครั้งที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองความจริงมันก็เป็นการต่อสู้อย่างยุติธรรมแล้วนี่นา เพราะถ้าพ่อข้าพลาดท่าเจ้าก็คงจะฆ่าเขาเหมือนกันแต่เนี่ยแค่พ่อข้ากักขังเจ้าเอาไว้เจ้าก็ไม่น่าอาฆาตแค้นเขามากมายขนาดนั้นแกไม่ต้องมาพูดเข้าข้างมันรู้ไหมการถูกกักขังให้อดอยากมันทุกข์ทรมานขนาดไหนข้าอุตส่าห์ขอร้องให้มันฆ่าให้ตายแต่พ่อแกก็ไม่ยอมเพราะมันอยากทดสอบวิชาอาคมของตัวเองว่าจะกล้าแข็งขนาดไหนนี่แหละข้าถึงได้เจ็บแค้นมันนักข้าสาบานว่าถ้าข้าได้รับอิสระเมื่อไรข้าจะต้องตามล้างตามผลาญมันให้ถึงที่สุด อย่างนี้นี่เองเรื่องนี้พ่อข้าเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ไม่เคยบอกสถานที่เกิดเหตุว่าอยู่ตรงไหนความจริงเรื่องมันผ่านมานานแล้วเจ้าก็น่าจะอโหสิกรรมกันไปซะ <laughs> แกก็พูดได้ง่ายๆงั้นข้าจะจับแกกักขังไว้ในป่านี้ไม่ให้ไปไหนจนกว่าพ่อแกจะมาช่วยดูซิว่าแกจะรู้สึกยังไงเอาเถอะเจ้าอยากจะทำอะไรกับข้าก็ตามใจแต่ตอนนี้ปล่อยคนลงมาก่อนตกลงไหมพรานเด่นพยายามต่อรองอย่างใจเย็น <laughs> ก็ได้ถ้างั้นแกก็คอยรับมันให้ดีๆก่อนแล้วกันนางผีปอบเค้นหัวเราะเสียงเหี้ยมและมันก็ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด โดยการกระโดดพุ่งเหลาลงมาอย่างเสียวสยองเล่นเอาทุกคนถึงกับอ้าปากตาค้างหนุ่มชัดเห็นแล้วก็ใจหายวาบตัวเย็นชาจนทำอะไรไม่ถูกซึ่งก็ไม่แตกต่างจากเสี่ยพงมีเพียงพรานเด่นที่ตั้งสติได้เขารีบถลันเข้าไปยืนอยู่ตรงจุดที่ร่างนั้นกำลังลอยละลิ้วลงมาพร้อมกับเกร็งแขนรอรับยังไม่หวาดเกรงสิ่งใดแกมั่นใจเหลือเกินนะไอ้พรานป่าหน้าโง่นางผีปอบเค้นเสียงอำมหิตเมื่อร่างของชายหนุ่มพุ่งลงมาถึงก็กางมือตะปบเข้าไปที่คอของพรานเด่นทันทีทว่าฉับพลันที่นิ้วสัมผัสกับลำคอนางผีร้ายก็กรีดร้องออกมาโหยหวนอย่างเจ็บปวดพร้อมกับเงาสีดำลอยวูบออกจากร่างของหนุ่มก้องแล้วร่างนั้นก็พุ่งกระแทกตัวพรานเด่นอย่างหนักหน่วงจนล้มกลิ้งล้มหงายไปคนละทิศละทาง นับบักกะยังดวงดีที่มีของคุ้มตัวเอาเถอะคราวหน้าข้าจะมาคิดบัญชีกับแกใหม่สิ้นเสียงนั้นเงาสีดำทะมึนก็ลอยวูบวาบหายกลับไปกับม่านสนธยาไอ้ก้องพรานเด่นเป็นยังไงกันบ้างเสี่ยพงปราดเข้ามาถามอย่างเป็นห่วงและปรากฏว่าชายหนุ่มแค่ปวดระบมไปทั้งตัวแต่พรานเด่นนี่สิถูกกระแทกจนแขนข้างซ้ายหักงอแขนของพรานเด่นหักแน่ๆนี่เพราะแกเข้าไปรับร่างของไอ้ก้องเอาไว้มันคงหล่นลงมาหม่งพระสุธาแง่ๆ หนุ่มชัดเห็นแล้วก็ครางออกมาอย่างหวาดเสียว ไม่เป็นไรครับ ไปหาท่อนไม้มาดามแขนให้ผมหน่อยพรานเด่นขบกรามข่มความเจ็บปวดเสี่ยพงจึงรีบไปหาไม้พร้อมกับผ้าพันแผลแล้วจัดการดามแขนแขนของพรานมันหักเบี้ยวผิดรูปเลยนะครับทำยังไงดีงั้นบิดมันกลับเข้าที่เลยครับอาเสี่ยแล้วค่อยเอาน้ำมันยาของผมทาอีกทีพรานเด่นกล่าวเสียงราบเรียบเล่นเอาคนฟังต้องกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอเพราะรู้ว่าเขาต้องทนรับกับความเจ็บปวดขนาดไหนเมื่อเห็นพรานป่าพยักหน้าให้เสี่ยพงก็ตัดสินใจทำตามทันทีที่แขนถูกบิดพรานเด่นก็เผลอร้องออกมาสุดเสียงแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่คร่ำครวญอะไรออกมาอีกเลยเพราะผมแท้ๆที่ทำให้พรานบาดเจ็บขนาดนี้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับหนุ่มก้องเอ่ยขึ้นมาอย่างสำนึกในบุญคุณ ไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วในฐานะที่เป็นพรานนำทางผมจะต้องปกป้องหมู่คณะจนสุดความสามารถนั่นแหละครับพรานเด่นสมกับเป็นผู้นำจริงๆงั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราก็เดินทางกลับกันแต่เช้าก็แล้วกัน อาเสี่ยตัดสินใจออกมาอย่างไม่ลังเลหลังจากนั้นเสี่ยพงกับหนุ่มฉัดก็มานั่งเฝ้ายามปล่อยให้พรานเด่นกับหนุ่มก้องไปพักผ่อนแล้วก็โชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกจนถึงรุ่งสางของวันใหม่ เมื่อกินข้าวมื้อเช้าเสร็จสิ้นสองหนุ่มก็ช่วยกันหามเนื้อรมควันและหัวกะโหลกของควายป่าเดินทางกลับส่วนพรานเด่นที่ยังคงต้องดามแขนเอาไว้ก็เดินนำหน้าขบวนถือปืนด้วยมือข้างเดียวแต่ทว่าเดินกันมา สามสี่ ชั่วโมงก็ดันวกกลับมาเจอที่เก่าทำให้ทุกคนมึนงงไปตามๆกันพอตั้งต้นออกเดินทางอีกครั้งผลก็ยังเป็นแบบเดิมแบบนี้พวกเราคงถูกอาถรรพ์ป่าปิดหูปิดตาแล้วล่ะเห็นทีว่าพวกเราคงต้องพักค้างแรมอยู่ที่นี่อีกสักคืนหมายความว่าเราต้องผจญกับผีปอบดงตัวนั้นอีกครั้งและพรานเด่นก็ยังบาดเจ็บอยู่แบบนี้ พวกเราจะรับมือกับมันได้ยังไงไม่เป็นไรหรอกครับอาเซียมาถึงขั้นนี้แล้วมันก็ต้องวัดดวงกันแล้วล่ะว่าใครจะอยู่หรือจะไปผมเชื่อใจพรานว่าจะพาพวกเราผ่านเหตุการณ์เลวร้ายไปได้อย่างแน่นอนเสี่ยพงเน้นย้ำด้วยความเชื่อมั่นในตัวของพรานเด่นถึงแม้ว่าเขาจะใช้แขนได้เพียงข้างเดียวก็ตามหลังจากนั้นก็ช่วยกันหาฟืนมาไว้กองใหญ่เพื่อใช้ก่อไฟให้ได้ทั้งคืนจนกระทั่งเวลาใกล้ค่ำขณะที่ทุกคนนั่งรอให้ข้าวสุกจู่ๆก็ได้ยินเสียงของเจ้าป่าร้องครางกระหึ่มขึ้นมาแล้วทำให้อาเซียถึงกับหูผึ่งตาตั้งแสดงว่ามันต้องวนเวียนอยู่แถวๆนี้แน่พรานเด่น ผมขอออกไปดูมันก่อนนะผมอยากล่าเสืออีกสักตัว เออ ผมไม่อยากให้ออกไปเสี่ยงกับมันเลยครับเวลาแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าไม่มั่นใจผมก็จะไม่ลงมือแต่ผมจะไปกับเจ้าฉัดเองผมขอเวลาไม่เกินสามสิบนาทีก็จะกลับมา พูดจบเสียพงก็หันมาพยักหน้าให้เพื่อนรุ่นน้องก็จะพากันก้าวปราดปราดออกไปไม่นานทั้งสองก็เดินแบกพุ่มไม้มาถึงดงหญ้าสูงเลยเข่าห่างออกไปไม่ถึงสามสิบเมตรก็มองเห็นลำตัวลายพร้อยของเจ้าป่าขนาดใหญ่กำลังยืนหันข้างก้มๆเงยๆกินอะไรบางอย่าง โชคเข้าข้างเราแล้วเดี๋ยวข้าจะลงมือเองอาเสียพูดเสียงกระซิบแล้วก็แบกปืนขึ้นประทับบ่าพร้อมกับเปล่งศูนย์อย่างมั่นอกมั่นใจก่อนนิ้วชี้จะเหนี่ยวไกออกไป เสียงนั้นทำเอาทั้งสองตัวเย็นชาเมื่อจู่ๆกระสุนปืนเกิดด้านขึ้นมาเท่านั้นแหละเจ้าป่าก็หันขวับมามันแผดเสียงคำรามสถานป่าและดีดเท้าพุ่งทะยานเข้าใส่หนุ่มฉัตรจึงตัดสินใจลั่นไกออกไปแต่ผลก็เป็นเช่นเดียวกันเฮ้ยหนีเร็วชายหนุ่มร้องเสียงหลงแล้วก็หันหลังโกยอ้าวทว่าเสียก็ยังยืนจังก้าเหนี่ยวไกซ้ำสองแต่ปืนก็ยิงไม่ออกเหมือนเดิมเสียพงจึงไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกต่อไปโทษเสียพงชายหนุ่มครางกระเซาเมื่อได้ยินเสียงแผดร้องโหยหวนของเสียพงที่เขาไม่กล้าจะกลับไปดูได้แต่วิ่งหน้าตั้งกลับไปหาพรานเด่นกว่าจะตามพรานป่ากลับมาช่วยก็พบว่าอาเสียกลายเป็นศพไปเสียแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่ปืนสองกระบอกเกิดกระสุนด้านพร้อมๆกันมันเป็นเพราะนางผีปอบหรือเปล่าหนุ่มชัดครางเสียงละห้อยหลังจากกลับมายังที่พักขณะที่ความมืดแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับยังไงคืนนี้เราต้องระวังตัวกันให้เต็มที่ผมเชื่อว่ามันต้องเข้ามาเล่นงานพวกเราอีกแน่เดี๋ยวพวกเราช่วยกันก่อกองไฟเพิ่มขึ้นก็แล้วกันพรานเด่นว่าแล้วต่อมากองไฟอีกสามกองก็ลุกโชติช่วงสว่างไสวคนทั้งสามมานั่งรวมกันอยู่ตรงกลางเพื่อป้องกันไม่ให้ผีสางเข้ามาทำร้ายได้ง่ายๆ <laughs> จะได้ที่แกไม่ตามไปไม่งั้นก็จะได้ตายไปด้วยเสียงนางผีปอบดังสถานมาแต่ไกลไม่นานก็เห็นร่างดำทะมึนของมันเคลื่อนไหวเข้ามาข้าคิดแล้ว ว่าเจ้าต้องเป็นตัวการทำให้กระสุนด้านแถมยังบังตาไม่ให้พวกเราออกจากป่าแสดงว่าเจ้าจะฆ่าพวกเราให้หมดงั้นก็เข้ามาเลย <laughs> ใช่ แกไม่ต้องท้าคิดหรือว่ากองไฟแค่นี้จะทำอะไรข้าได้นางผีร้ายพูดจบก็พุ่งร่างสวัดเฉวียนไปมากลางอากาศเพียงครู่เดียวก็บังเกิดกระแสลมพัดโหมกระหน่ำเข้ามาใส่กองไฟทำให้ดุนฟืนปลิวกระจัดกระจายเล่นเอาคนทั้งสามต้องหมอบตัวลงติดพื้นเพราะกลัวท่อนฟืนจะฟาดหัวจนได้รับบาดเจ็บไม่นานกระแสลมก็จางหายพร้อมกับกองไฟดับสลายไปด้วย <laughs> คราวนี้พวกแกจะต้องเป็นอาหารให้กับพวกข้าแบบไม่เหลือซากเสียงนางผีปอบดงหัวเราะดังกระหึ่มเมื่อทุกคนเพ่งมองออกไปก็เห็นร่างเงาดำทะมึนของพวกผีป่าเดินรายล้อมเข้ามาทุกทิศทุกทางพรานเด่นพวกมันยกกระโยงกันมาแล้วเราจะทำยังไงกันดี หนุ่มก้องร้องขึ้นมาอย่างบาดหวั่นขวัญผวาทำใจดีๆเอาไว้มาถึงขั้นนี้แล้วพวกเราก็ต้องสู้กับมันให้ถึงที่สุดเอาเชือกห้อยตะกรุดของผมป้องกันตัวไว้นะครับ ถ้าผีตัวไหนเข้ามาใกล้ก็ใช้ฟาดมันได้เลยพลางยื่นเส้นเชือกให้หนุ่มก้องอ้าว แล้วพรานเด่นล่ะจะเอาอะไรป้องกันตัว ผมมีมีดหมอของพ่ออยู่แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวผีสางตัวไหนแล้ว เขาเน้นย้ำและสะพายปืนไว้บนบ่าคว้ามีดออกมาจากจ้ามขณะที่พวกผีร้ายย่างสามขุมใกล้เข้ามาเท่านั้นแหละชายหนุ่มทั้งสองก็ยืนหันหลังชนกันยิงสกัดพวกมันเอาไว้อย่างเอาเป็นเอาตายส่วนพรานเด่นก็ใช้มีดอาคมทิ่มแทงใส่ผีป่าที่กระโจนเข้ามาเป็นพันละวันส่งผลให้พวกมันดับดิ้นสูญสลายไปตัวแล้วตัวเล่าแต่ถ้าว่าพวกผีป่ามีจำนวนมากกว่าก็ยังดาหน้าเข้ามาเรื่อยๆไม่นานพรานเด่นที่ใช้แขนได้เพียงข้างเดียวก็พลาดท่าถูกผีป่าสี่ตัวเข้ากอดรัดแขนขาไว้ขณะที่สองหนุ่มก็ถูกรุมล้อมจนแทบจะบรรจุกระสุนไม่ทันต้องหันมาใช้เชือกห้อยตะกรุดปัดป้องตัวเองอย่างสุดฤทธิ์ <laughs> ทีนี้ข้าจะควักหัวใจแกออกมากินให้สมอยากนางผีปอบดงย่างสามขุมเข้ามาหาพลางยกมือกางเล็บปลาขึ้นสูงแต่แล้วก็ปรากฏฝูงต่อไฟเป็นกองทัพบินว่อนเข้าจู่โจมพวกผีร้ายอย่างกระทันหันทำให้พวกมันล้มกลิ้งทุรนทุรายบางก็เผ่นหนีตายไปคนละทิศละทางไม่เว้นแม้แต่ตัวที่จับพรานเด่นไว้ก็ต้องล้มกลิ้งล้มหงายร้องโอดโอยโหยหวนไปตามๆกัน <laughs> ไม่นึกว่าเจ้าจะหลุดรอดออกมาจากหลักมนต์ของข้าได้เร็วขนาดนี้นางผีปอบดง พร้อมกันนั้นเงาร่างร่างหนึ่งก็เดินเข้ามาช้าๆนั่นแกใช่ไหมพรานดอนนางผีปอบดงที่ต่อไฟไม่สามารถเข้าทำร้ายได้หันมาเค้นเสียงถามอย่างเครียดแค้นชิงชัง ใช่ ข้ากลับมาเพื่อส่งวิญญาณเจ้าไปสู่ปรภพยังไงแล้วเจ้าจะได้หยุดกระหายเลือดสักที ก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องออกแรงตามหาแกจงตายซะเถอะขาดคำร่างนางผีร้ายก็ลอยละลิ้วเข้าหาชายที่ชื่อว่าพรานดอนพรานดอนพนมมือขึ้นบริกรรมคาถาพอร่างนั้นพุ่งเข้ามาใกล้แกก็แหวกสองมือออกด้านข้างและปรากฏเป็นดวงไฟเจิดจ้าพุ่งเข้าประทะร่างนางผีปอบอย่างจัง ได้ยินเสียงดังกัมปนาทบั่นไหวไปทั่วทั้งผืนป่าตามมาด้วยเสียงแผดร้องโหยหวนชวนสยองก่อนที่ร่างผีร้ายจะแตกกระจัดกระจายคล้ายสะเก็ดไฟขณะที่พวกผีป่าบริวารและฝูงต่อไฟอาคมก็ค่อยๆจางหายไปในเวลาต่อมา พ่อพ่อพ่อมาได้ยังไงพรานเด่นทลาก็ไปหาผู้เป็นพ่อ ก็พ่อตายไปแล้วนี่นาพ่อจะไปไหนก็ย่อมได้เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงวาระที่พ่อจะต้องไปชดใช้กรรมคราวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพรุ่งนี้เช้าก็รีบพากันเดินทางกลับซะ แล้วต่อไปขอให้เจ้าเลิกเข้าป่าล่าสัตว์เสียเพื่อจะได้ต่ออายุให้ตัวเองเจ้าเข้าใจไหมล่ะ ได้ข้าจะทำตามที่พ่อสั่งไว้ทุกอย่างดีมากงั้นพ่อขอลาไปก่อนนะ พูดจบเงาร่างนั้นก็เดินจากไปก่อนจะกลืนหายไปกับความทึบทะมึนของผืนป่ายามราตรีโอ้โห นั่นคือพ่อของพรานเด่นที่ตายไปแล้วจริงๆหรือหนุ่มก้องกับเพื่อนที่รอดตายหวุดหวิดเดินเข้ามาหาพรานป่าด้วยท่าทางอ่อนระโหยใช่ครับผมก็ไม่คิดว่าแกจะเข้ามาช่วยไว้ทันไม่งั้นคงไม่มีใครรอดออกไปจากป่านี้แน่ๆวันรุ่งขึ้นพรานเด่นก็นำนายจ้างทั้งสองกลับถึงหมู่บ้านโดยปลอดภัยและเขาก็ได้ทำตามสัญญากับพ่อซึ่งตายไปเมื่อหลายปีก่อนโดยการเลิกอาชีพเป็นพรานป่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา